ตอนกำเนิดมโหสถ
มโหสถข้าจะแต่งตั้งเจ้าให้เป็นจอมปราชญ์แห่งมิถิลานคร
เจ้าเด็กปากไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมเด็กน้อยจะจะไม่โตพอหรอก
นี่
มโหสถ
เออตกใจหมดเลยเจ้าอ้วน
ตกลงนายเป็นอะไรกันแน่เนี่ยตั้งแต่ออกจากวังเมื่อวานก็ดูแปลกๆเงียบไปทั้งวันเลย
ก็มีเรื่องให้คิดนิดหน่อย
นั่นมันเจ้ามโหสถนี่ ไงหนูน้อยเจ้าปัญญา ทำไมทำหน้าจ๋อยอย่างนี้ล่ะคราวนี้เจอปริศนาอะไรอีกล่ะฮะ
นึกว่าจะเก่งสักแค่ไหนกันเชียว
นั่นนะสิ
ไปไกลๆเลยนะพวกแก๊งป่วนตลาดอันธพาลไปชิวๆชิว
ไปก่อนได้ชะพวกเราไปกันเถอะอย่าเสียเวลาป่วนคนขี้แพ้เลยไปป่วนคนอื่นเล่นดีกว่า
เบื่อหน้าคนขี้แพ้นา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 
ไปนะไปนะไปนะไปขี้แพ้
อยากไป
อะไรฮะแล้วเอาไงดีอะลูกพี่โอ้ยดูมันหญิง
มันแย่แล้วเอาไงดีแกสองคนรักฉันหรือเปล่าฮะ
จะวิ่งก่อนกันดี
ก็เป็น
เฮ้ยรอด้วย
สมน้ำหน้าเจ้าพวกตัวป่วนพระเจ้าวิเทหราชมีอะไรมาให้มโหสถทำอีกแล้วอ่ะ
เออเออฉันไม่ได้คิดเรื่องปริศนาอะไรหรอกฉันคิดเรื่องที่พระเจ้าวิเทหราชให้ฉันไปทำราชการตั้งหากเล่า
เป็นอะไรไปเหรอมโหสถท่าทางนายดูแปลกๆไปนะ
ก็ไม่มีอะไรมากหรอกพวกนายไม่ต้องเป็นห่วงนะ
นึกออกแล้วมโหสถนายก็ไม่ได้เจอท่านพ่อท่านแม่มานานแล้วนะ
ทำไมเหรออุวนะ
ก็ถือโอกาสนี้แวะไปเยี่ยมพวกท่านสิเผื่อนายจะสบายใจขึ้นฉันว่าเรื่องบางเรื่องน่ะท่านพ่อท่านแม่น่าจะเข้าใจนายมากกว่าเด็กๆอย่างพวกเราอีกนะเผลอๆอาจได้คำแนะนำดีๆด้วยนะเอาอะไรเนี่ยอะไรอะไรทำไมทุกคนมองหน้าฉันแบบนี้
<laughs> นายหัดพูดเข้าท่าแบบนี้เป็นตั้งแต่เมื่อไหร่แต่ว่ายังไงก็ขอขอบใจมากนะเจ้าอ้วน
เดินทางปลอดภัยนะ
ไปหิวมาจากไหนจ้ะเนี่ยมโหสถลูกแม่
ลูกไม่ได้กลับบ้านนานแถมยังคิดถึงอาหารฝีมือท่านแม่ใจแทบขาดเลย
งั้นก็กินเยอะๆนะลูกรักแล้วอยู่ที่เทวศาลาล่ะเป็นยังไงบ้างมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
เออคือว่าคือว่าลูก
เอาละเอาละเจ้าไม่อยากเล่าให้ฟังก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะปัญหาของพวกหนุ่มๆน่ะพ่อลูกก็คุยกันเองก็น่าจะดีกว่านะ
ลมอะไรหอบลูกชายมาหาพ่อเนี่ยฮะ
ลูกมีเรื่องอยากจะปรึกษาท่านพ่อ
เล่ามาสิ
เออพ่อคิดว่าถ้าลูกเข้ารับใช้บ้านเมืองจะดีไหม
ลูกลองนึกถึงข้อเสียของการทำประโยชน์เพื่อบ้านเมืองให้พ่อฟังหน่อยสิ
ข้อเสียเหรอฮะอืมไม่มีแฮะ
แล้วลูกยังกังวลอะไรอีกเหรอฮะ
แต่ว่าลูกยังเป็นเด็ก
ถ้าลูกเป็นเด็กธรรมดาแล้วทำไมพระราชาถึงอยากได้ตัวลูกไปล่ะ
อ๋อ ก็
ถ้าลูกเก่งพอก็ถือว่าลูกโตพอแล้ว
มีคนไม่อยากให้ลูกเข้าวังอยู่เยอะ
คนเหล่านั้นน่ะเป็นคนน่าสงสารนะมโหสถ พวกเขาหวงอำนาจหวงหน้าตาหวงฐานันดรของตัวเองเขาคิดไม่ดีกับลูกก็เพราะลูกมีในสิ่งที่พวกเขาไม่มี
อืมลูกไม่เข้าใจที่ท่านพ่อพูด
นึกดูซิว่าอะไรที่ทำให้พระเจ้าวิเทหราชต้องการตัวลูกน่ะ
ปัญญาของลูก
นั่นแหละสิ่งที่ลูกมีและจะเป็นสิ่งที่ลูกทำประโยชน์ให้บ้านเมืองได้ด้วย เอาละในที่สุดก็ถึงวันนี้สักทีพ่อมีเรื่องอยากจะเล่าให้ลูกฟังนะเพราะพ่อเชื่อว่าวันที่ลูกต้องเข้าถวายตัวรับใช้พระเจ้าวิเทหราชจะต้องมาถึงสักทีเรื่องของชะตาชีวิตของลูกที่ถูกลิขิตมาให้เป็นจอมปราชญ์แห่งแผ่นดิน
เอาแรงมือหน่อยเด็กทุกคนที่เกิดใต้ฤกษ์จอมปราชญ์จะต้องเข้าถวายตัวเป็นข้ารับใช้ในวัง
โอ้ท่านพราหมณ์อย่าพรากลูกฉันไปเลยนะ โถอย่าเลย
เฮ้ย นี่เจ้ากล้าขัดราชโองการอย่างนั้นหรือเด็กที่เกิดใต้ฤกษ์จอมปราชญ์จะต้องเข้ารับการศึกษาในวังเท่านั้นจะให้มาเลี้ยงแบบกะโหลกกะลาแบบนี้ได้ยังไง
ท่านเสนกะทำไมเราไม่ปล่อยเด็กๆพวกนี้ไปตามบุญตามกรรมล่ะเอาไปชุบเลี้ยงให้การศึกษาทำไมนะฮะ
เฮ้ยเจ้าซื่อบื้อ ใครจะเอาไปเรียนจริงๆเล่าฮะให้เรียนหนังสือเดี๋ยวโตขึ้นมาเกิดฉลาดเกินพวกเราขึ้นมาแล้วพราหมณ์เฒ่าอย่างข้ามีตกกระป๋องอย่างนั้นเหรอ
ท่านเสนกะขอรับยังขาดเด็กอีกคนถึงจะครบร้อยตามรายชื่อนะขอรับ
อ้าวแล้วมัวชักช้ายืนบื้อทำไมไปจับตัวมาให้ข้าเดี๋ยวนี้
ครับ
ไหนใครที่จะจับลูกเราไปไหน
อ๋อนึกว่าใครที่ไหนเศรษฐีสิริวัฒกะแห่งมิถิลานี่เองเฮ้ย นี่ท่านไม่รู้หรอกหรือว่ากำลังขัดราชโองการอยู่นะ
มีด้วยเหรอราชโองการแบบนี้ เราคิดว่าท่านเสนกะเองนั่นแหละที่กำลังขัดราชโองการอยู่เฮ้ยน้อยถือว่าตัวเองเป็นเจ้าของตลาดใหญ่แล้วจะขัดขืนพวกเราได้งั้นเหรอ
ท่านเศรษฐีก็รู้แล้วนี่ ว่าตามที่โหรหลวงทำนายเด็กที่เกิดภายใต้ฤกษ์จอมปราชญ์ทั้งร้อยคนจะต้องมีหนึ่งในนั้นเติบโตขึ้นมาเป็นมหาปราชญ์แห่งมิถิลาแล้วข้าก็หวังดีจะนำทั้งร้อยคนไปชุบเลี้ยงให้การศึกษา
ชุบเลี้ยงเหรอ น่าขำ ท่านเตรียมการชุบเลี้ยงเด็กกว่าร้อยคนยังไงกันนะท่านจะให้เด็กพวกนี้ซุกหัวนอนที่ไหนท่านจะเอาข้าวปลาที่ไหนมาเลี้ยงเด็กหนึ่งร้อยคนนี้ท่านบอกข้าหน่อยสิท่านเสนกะ
ทำไมล่ะท่านเศรษฐีหรือท่านจะชุบเลี้ยงเด็กทั้งร้อยคนนี้เอาไว้เองและพอโตขึ้นค่อยส่งเข้าวังหรือยังไง และพอถึงวันที่เด็กเหล่านี้เติบโตขึ้นข้าจะคอยดูอีกทีหนึ่ง <laughs> ทหารกระจายข่าวให้ทั่วตั้งแต่นี้ต่อไป หนึ่งร้อยปราชญ์จะอยู่ในความดูแลของเศรษฐีสิริวัฒกะหากเกิดเรื่องอะไรขึ้นมาเศรษฐีผู้นี้จะรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้น